ข้อ 7 นะคะ ก็ทำทีละส่วนก็คือทำเศษก่อน แล้วค่อยมาทำส่วน หลักเกณฑ์ในการทำก็จะเหมือนเดิมเลย
5,832 นะคะ เกิดจาก 18 คูณกัน 3 ครั้ง เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 729 เกิดจาก 9 64 ค่ะ เกิดจากอะไรคะ 4 คูณกัน 3 ครั้ง แล้วก็มาดูที่ส่วน 125 เนี่ย เกิดจาก 5 คูณกัน 3 ครั้งค่ะ ถ้าซ้ำ 3 ตัวนะคะ ให้น้องดึงออกมา 1 ตัว ในกรณีหารากที่ 3 นะคะ 18 ส่วน 9 บวกกับ 4 ส่วน 5 โอเคค่ะ ก็คือไปหาคอรนอก่อนนะคะ แล้วทำส่วนให้เท่ากัน คูณ 5 เข้าไปทั้งเศษแล้วก็ส่วน เพื่อทำส่วนให้เป็น 45 นะคะ อันนี้คูณ 9 เข้าไปทั้งเศษและส่วน โอเคค่ะ 18 คูณ 5 นะคะ 90 ค่ะ 36 126 ส่วน 45 ค่ะ ถัดไปนะคะในข้อที่ 8 1,728 เนี่ยเกิดจาก 12 คูณ 12 แล้วก็คูณ 12 ค่ะ มาดูที่ส่วนกันบ้าง 729 ทำบ่อยแล้วคือ 9 คูณกัน 3 ครั้งจะได้ 729 จะเห็นว่าเครื่องหมายลบเนี่ยอยู่หน้าเครื่องหมาย absolute แต่ตรงนี้นะคะจะอยู่ใน absolute เลย แสดงว่าตัวที่จะนำมาคูณกันต้องติดลบ ถึงจะได้ผลลัพธ์เป็นลบ เพราะว่ามันรากที่ 3 ไง เหมือนกัน3ตัวนะคะ ให้ดึงออกมา1ตัว ในกรณีหารากที่3อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะข้อนี้นะคะให้น้องแก้โจทย์นิดหนึ่งจากบวกนะคะเป็นคูณค่ะคำตอบนะคะจะได้ 2.267 คูณปกตินะคะน้องสามารถนำไปคูณตัวเศษได้เลยถัดไปในข้อ9นะ 2,744 เกิดจาก 14 คูณกัน3ครั้งอันนี้ก็จะเป็นลบ10คูณกัน3ครั้งข้างล่างจะเป็นลบ7คูณกัน3ครั้งเคลียร์ค่ะซ้ำกัน3ตัวนะคะให้น้องดึงมา1ตัวสามารถตัดทอนได้นะคะตรงนี้ก็จะเหลือลบ1ตรงนี้จะเหลือ2นำตัวที่เหลือมาค่ะตรงเศษนะคะจะได้2คูณกับลบ10ส่วนจะได้ลบ1ลบ20ส่วนลบ1ค่ะลบหารลบได้บวกก็คือตอบ20ถัดไปนะคะข้อ10ข้อ10จะเห็นว่ามีเลขนี้อยู่ด้วยเศษ1ส่วน2อยู่ข้างหน้าการหารากที่3ของตัวแรกเราก็เขียนปกติค่ะ16คูณ16คูณ16ค่ะ15คูณ15คูณ15ค่ะ6คูณ6คูณ6ค่ะเศษ1ส่วน2ถ้าซ้ำกัน3ตัวนะคะให้ดึงออกมาตัวหนึ่งในการหารากที่3 อันนี้สามารถตัดทอนได้นะคะ จะได้8บวก15บวก6ส่วน5 35ส่วน5ค่ะ ทำให้เป็นจำนวนนับก็คือ7ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือนำมาเข้าเรื่องโจทย์ปัญหา มาดูข้อแรกเขาบอกว่าพื้นที่วงกลมวงหนึ่ง พื้นที่วงกลมวงหนึ่งเนี่ยคือ 5,544 ตารางเซน วงกลมวงนี้มีรัศมียาวกี่เซน อย่างแรกนะคะที่น้องต้องรู้เนี่ยคือ สูตรของพื้นที่วงกลมคืออะไร สูตรของพื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสอง เขาให้ พาย r กำลังสองน้องมาแล้ว ตรงนี้คือ พาย r กำลังสอง แต่สิ่งที่โจทย์เขาต้องการคืออยากทราบ r อยากทราบ r ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่างแรกเลยนะ เราต้องให้สิ่งที่โจทย์อยากทราบเป็นตัวแปรก็คือให้วงกลมมีรัศมียาว r เซน เนื่องจากวงกลมวงนี้มีพื้นที่ประมาณ มีพื้นที่คือเท่าไหร่คะ 5,544 ตารางเซนติเมตร เขาให้พื้นที่มาแล้ว คือให้พาย r กำลังสองแหละ คือน้องต้องตั้งสมการขึ้นมาสมการหนึ่งอะค่ะ เพื่อแก้สมการเราให้ได้ค่า r จากสูตร พื้นที่วงกลม คือพาย r กำลังสอง แล้วก็นำไปแทนค่าค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือเขาบอกพื้นที่วงกลมมาแล้วคือ 5,544 เราต้องการที่จะทราบ r นี้ค่ะ ว่า r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ย้ายข้างสมการปกตินะคะ โอเคค่ะ จะได้คำตอบนะคะ คือ r กำลังสองเนี่ย เท่ากับ 1,764 ถ้าอยากทราบ r เดียวก็คือน้องต้องถอดรูทของ 1,764 ก็คือหารากที่2ของ 1,764 โอเค ขอเขียนต่อฝั่งนี้นะคะ เราจะได้ r ออกมา2ค่าก็คือจะได้ 42 และลบ 42 การหารากที่2เนี่ย เราจะได้ออกมาเป็น2ค่าก็คือค่า1เป็นบวก ค่า1เป็นลบ แต่เรานะคะจะเลือกค่าบวกค่ะ เพราะเขาถามรัศมี และรัศมีเนี่ยจะไม่มีทางติดลบ เข้าใจไหมคะแต่เนื่องจาก R เป็นความยาวรัศมีวงกลม จึงใช้เฉพาะจำนวนบวก ดังนั้นวงกลมนี้จะมีรัศมียาวเท่าไหร่คะ 42 เซนติเมตรก็คือจะใช้ค่าบวกนั่นเอง ถัดไปในข้อ2เนี่ยก็จะคล้ายๆกับข้อ1แต่สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยคือรูปทรงเปลี่ยนก็คือเมื่อกี้เป็นอะไรคะ วงกลมแต่อันนี้มาเรื่องปริมาตรและเรื่องทรงกระบอก เขาให้ความสูงมาค่ะ ให้ความสูงของทรงกระบอกมา แล้วก็บอกมาด้วยว่าทรงกระบอกมีความจุเท่าไหร่ก็หมายความว่ามีปริมาตร 7,436 ลูกบาศก์เซนติเมตร สิ่งที่เขาถามค่ะคือถามว่าถังมีรัศมีกี่เซน อย่างแรกนะน้องต้องวาดทรงกระบอกขึ้นมาก่อน โอเค จากนั้น ทรงกระบอกก็ต้องมีความสูง ซึ่งเขาก็ให้มาแล้วความสูงเท่าไหร่คะ 14 เซนติเมตร ปริมาตรทรงกระบอกค่ะ อันนี้คือน้องต้องทราบสูตรนะคะ ในการจะทำเนี่ย น้องต้องทราบก่อนว่าปริมาตรทรงกระบอกมันหายังไง ก็คือทำไมคะ พื้นที่ฐานนะคะ คูณสูง พื้นที่ฐานคืออะไรคะ พื้นที่ฐานคือตรงนี้ ที่พี่ระบายสีม่วงคือพื้นที่ฐานก็คือเป็นรูปวงกลม วงกลมหาพื้นที่ยังไง พาย r กำลังสอง โอเค และสูงเขาจะให้เป็นตัว h ก็คือคูณ h หรือที่เขาท่องกันว่า พาย r กำลังสอง h นั่นเอง อันนี้คือการหาปริมาตรของทรงกระบอก โอเค เราทราบสูตรของการหาปริมาตรทรงกระบอกแล้ว จากนั้นคือเขาให้มาแล้วอะค่ะ ว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ ให้ h มาแล้ว ให้ความสูงเรามาแล้ว พายเราก็ทราบแล้วก็คือ 22 ส่วน 7 สิ่งที่เราไม่ทราบอย่างเดียวก็คือ รัศมี แสดงว่าเราต้องไปหารัศมีจากสูตรนี้ เรารู้ทุกอย่างแล้ว เราติดตัวแปรแค่ตัวเดียวเราสามารถแก้สมการได้ จากสูตรนะคะ การหาปริมาตรของทรงกระบอก หาปริมาตรทรงกระบอกนะคะ คือ พาย r กำลังสอง h จากนั้นนะ ให้ r ค่ะ เป็นรัศมีของทรงกระบอก ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ตัวแปรที่เรากำหนดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่โจทย์เขาอยากทราบ โอเค อันนี้คือ ให้มันอยู่ในส่วนของมันนิดนึง โอเค ถัดไป แทนค่าเลย เราทราบทุกอย่างแล้ว เราไม่ทราบแค่ r เราได้มา1สมการเนี่ย เราสามารถ แก้หาตัวแปรได้ ก็คือ พาย r กำลังสอง r ไม่ทราบ r กำลังสองไม่ทราบ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ทราบ h ทราบแล้วก็คือ 14 เซน เวลาทำนะคะ ก็อยากให้น้องดูตรงนี้ด้วยว่าหน่วยนะคะ หน่วยของ ตัวเลขที่จะนำมาแทนอะเป็นหน่วยเดียวกันไหม คืออันนี้เป็นหน่วยเดียวกันก็คือเป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกัน ก็ไม่ต้องแปลงอะไร จากนั้นนะคะ ก็แก้สมการปกติเลย ตรงนี้สามารถตัดได้นะ 22 คูณ 2 เนี่ยจะได้ 44 นำ 44 ไปหาร 7,436 นะคะ r กำลังสองนะคะ จะเท่ากับ 169 r 169 แล้วก็หา r ตัวเดียวก็นำรูทไปใส่ 169 ซะ คำตอบที่ได้นะคะ จะมี 2 คำตอบก็คือจะเป็นบวกคำตอบ 1 จะเป็นลบคำตอบ 1 แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรัศมีทำไมคะ น้องต้องตอบเป็นค่าบวก เพราะว่ารัศมีจะไม่มีทางติดลบ อันนี้ก็สามารถตอบได้เลยว่าทำไมคะ ถังใบนี้มีรัศมียาว 13 เซนติเมตร ถัดไปในข้อ 3 นะคะ เรื่องกล่องทรงลูกบาศก์ถ้าพูดถึงเรื่องกล่องทรงลูกบาศก์เนี่ย น้องต้องทราบก่อนว่าคำว่าลูกบาศก์ทำไมคะ มันหมายความว่าด้านทุกด้าน เท่ากัน โอเค สมมติว่าด้านทุกด้านเท่ากันนะคะ ก็คือด้านทุกด้านจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและด้านทุกด้านจะเท่ากัน มีทั้งหมด 6 ด้านประกอบ เป็นรูปก็คือรูปลูกบาศก์เขาเรียกว่าทรงลูกบาศก์หน้าตัดที่พี่ระบายสีแดงลงไป เขาบอกว่าทรงลูกบาศก์เนี่ยจะมีความจุ 5,832 เท่าไหร่คะ ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาว่ากล่องใบนี้มีด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ เวลาน้องหา เขาเรียกว่าอะไร เวลาน้องหา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ น้องทำไงคะ นำด้านคูณด้าน พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือนำด้านคูณด้าน เพราะว่าด้านทุกด้านเขาเท่ากัน เราก็เลยสามารถนำด้านคูณด้านแล้วได้ออกมาเป็นพื้นที่ได้เลย แต่ว่าอันนี้ค่ะ คือ ปริมาตรของ ปริมาตรทรงลูกบาศก์ เช่นเดียวกันมันก็คือ ด้าน คือหาพื้นที่อ่ะมันจะมองเป็น2มิติเราก็เลยเอาด้านคูณด้านแต่ถ้าเป็นเรื่องปริมาตรความจุอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็นในเรื่องของ3มิติ เราต้องนำด้านคูณด้านคูณด้าน หรือน้องอาจจะเคยได้ยินว่า กว้างคูณยาวคูณสูงใช่อันนั้นก็คือสูตรของการหาพื้นที่ ของกล่องสี่เหลี่ยม แต่ กว้างคูณยาวคูณสูงของลูกบาศก์ด้านทุกด้านจะเท่ากันเราก็เลย นำด้านคูณด้านคูณด้านก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละแต่เข้าใจไหมคะว่าทุกด้านมันเท่ากัน เขาก็เลยพูดว่าด้านคูณด้านคูณด้านหรือด้านกำลังสามนั่นเอง ด้านกำลังสาม ก็คือด้านคูณด้านคูณด้าน3ครั้งก็เหมือนกับเราเอาด้านเนี่ยไปยกกำลังสามก็คือการหาปริมาตรของทรงลูกบาศก์ โอเคนะคะจากสูตรให้น้องเขียนสูตรก่อนบรรทัดแรกจากสูตรปริมาตร ทรง ลูกบาศก์ ก็คือ ด้านกำลัง สาม ให้แต่ละด้านนะคะคือให้สิ่งที่เขาอยากรู้อะค่ะเป็นตัวแปรให้สิ่งที่เขาอยากรู้เป็นตัวแปรนะอันนี้เขาอยากทราบว่า ด้านยาวเท่าไหร่ ก็คือให้แต่ละด้านยาว x เพราะด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันถ้าเป็นคำว่าลูกบาศก์คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันสูตรในการหาปริมาตรก็คือนำด้านมายกกำลังสาม ให้ด้านแต่ละ ด้าน ยาว x เซนติเมตร ถัดไปค่ะก็แทนค่าจากสูตรคือเขาให้ปริมาตรและปริมาตรกับความจุนะคะคือสิ่งเดียวกันนะแล้วแต่คนจะพูดว่าปริมาตรของทรงลูกบาศก์ก็ได้พูดว่าความจุของทรงลูกบาศก์ลูกนี้ก็ได้ แทนค่านะคะ เขาให้ความจุเรามาคือ 5,832 ด้านของเรายังไม่ทราบ เรากำหนดด้านให้เป็น x เราก็เลยต้องนำ x มายกกำลัง3เพราะว่าสูตรของปริมาตรคือด้านกำลัง3ให้ด้านเท่ากับ x เซน ก็เลยต้องนำ x มากำลัง3 ตรงนี้นะคะ ถ้า น้องจะทำให้เป็นยกกำลัง3เหมือนกัน ก็จะคือ 18 กำลัง3โอเค ถัดไปก็ ใส่ รูท3เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ ฝั่งนี้ก็จะหมดไปค่ะ เพราะว่าถ้ายกกำลัง3แล้วใส่รูท3ก็คือไม่มีความหมายอะไร ค่าก็จะเป็น ค่าที่อยู่ในรูทอะค่ะ จะได้อะไรคะ 18 x เท่ากับ 18 แสดงว่า กล่องใบนี้มี ด้านแต่ละด้านยาว 18 เซนติเมตร